สวัสดีครับ วิดีโอชุดนี้อยู่บริเวณลานจอดรถตรงผาสุดแผ่นดินทุ่งดอกกระเจียวนะครับ ทุ่งดอกกระเจียวตรง ชัยภูมินะครับ ก็เป็นลานจอดรถ ตอนนี้ยังไม่ใช่ฤดูการท่องเที่ยวนะครับ ก็เลยเจ้าหน้าที่บอกว่าให้เอารถส่วนตัวขึ้นมาข้างบนได้เลย โดยไม่มีรถให้บริการนะครับ ก็ เขาอนุญาตให้ขึ้นมาเนาะก็เลยขับรถส่วนตัวขึ้นมาตรง ลานจอดรถผาสุดแผ่นดินเลยนะครับ ปกติ ถ้าเป็นฤดูการท่องเที่ยวเริ่มมีดอกกระเจียวเยอะๆ จะมีรถรับส่งนักท่องเที่ยวขึ้นมาข้างบนนะครับ เป็นรถรางเนาะนะครับ วันนี้ไม่มีก็ สามารถนำมาจอดได้นี่รถส่วนตัวเรานะครับ ก็มีรถหน่วยงานราชการ มาด้วยนะครับ จอดอยู่ พอดีเห็นวิวบรรยากาศสวยๆครึ้มฟ้าครึ้มฝน นะครับ ทุ่งดอกกระเจียวนะครับ อุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับ สามารถมากันได้เนาะนะครับ เข้าห้องน้ำกันนะครับ บริเวณนี้ก็มี ที่รองรับนักท่องเที่ยวนะครับ สวยงามครับผม สวยงามเลยทีเดียว ปึ๊บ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 ตรงนั้นก็มีเป็น ที่สำหรับให้ขึ้นถ่ายรูปวิวทิวทัศน์สวยๆนะครับ โอเคครับ